ไปน้ำถนหนหัวหางแต่เหนือฮอดไตการแก้กล้วยแก้แห้แก้หยังวุ่นวันวุ่นวันจนว่าลายตาอันนี้ไผว่าเศรษฐกิจลาวลดพลดอยแต่เป็นอย่างเ <c oughs> ขาเจ็บไรหับบดได้ขับเจ้าเห็นล่านี้ข้อที่สองที่ทางในบทรายงานนี่บอกนี่แจ้งที่สุดเด๋การเจ็บไรับอยู่ประมาณบรวมศูนย์ยังมีปรากฏการเสื่องอำ่ำ งบประมาณรายจ่ายที่ถือเจโบจัดตั้งบริจกรรได้มอบคืนเข้าง,งบประมาณบ่มอบแล้วเนาะหัวหนวยงบประมาณจำนวนหนึนน่งยังเอารายหักของตนไปฝากไว้ธนาคารธุรกิจการจดรายหักและจึงบุญสนานตวัวปัญหาตัวนี้ข้อนี้เลือกซึ่งหลายเลือกซึ่งที่สุดการโกงกินอยู่ระหว่างทางกฎหมายเริ่มเข้มแข็งประชาชนเริ่มนับถือกฎหมายผู้ประกอบการสองแสน่านายนับถือกฎหมายเงิน เือเข้ามาหลักและเสียยุกลางทางย้อนหน่วยงานของรัฐเองนี่ไรนี่ไรโกงจินบนไหนหน่วยงานของรัฐจํานวนหนึ่งเอาเงินไปฝากธนาคารหลักของตนเองแล้วนั้นเอาไปปันกันเข้าทงตนเองเหลือน้อยหนึ่งทรงเข่าหลักท่านเป็นแนวนี้นี่ท่านเป็นแนวนี้เศษษษษรษฐกิจทองประเทศขยายตัวขึ้นขยายตัวขึ้นประชาชนผู้ประกอบการเสียอากราษีให้รัฐยานเอาใจใส่ จ้างเอาใจใส่ไลยรับเข้าหโวประมาณศู่ย์กลางรัฐบาลน่อยหนึ่งก็แสดงว่ารัฐบาลวขานีเริ่มถูกลงถูกลงพนักงานอยู่ในกลงจักรหลักอยู่ข้างกลางห่างขึ้นห่างขึ้นอันนี้บังพิษรักการกฎหมายที่เขียนนี่ใดก็เขียนมันขาดจัญยาบรนจัญยาธรรมและความผิดชอบของหน่วยงานของรัฐเอง เจ้าไปยังเอาเงินของรัฐทีประสากร่อนทีข้าเจ้าวันเสียอากร่อให้เจ้าแล้วเจ้าไปฝากในธนาคารหลักของเจ้ากวดพ่อแลาต้องเฮ็ดอะไรมันผิดกฎหมายได้เนี่ยในข้อที่สองที่พวกเขาเห็นนี้อันนี้แหละอันประเทศซาซิรุ่มจมย้อนว่าพนักงานอยู่ในกรงจักขั้นกลางนี้หุวมหัวกันเฮ็ดปัญหาดังกล่าวนี้เฮ็ดให้เงินบ่เขาสู่หลักและพวกเขาเราว่าโอ,อ้เศรษฐกิจลาวทดถอยข้าพระเจ้ายัางบอกผิดและผู้ใดเข้าใจยังเสียเิด แต่บางแห่ดานสาวบ,บนตะละดานมีชีวิตชีวาที่สุดในการขนสินค้าออกคูนีอยู่นครหลวงวิจั์ก็บโบเมนนันเอกเ,เบิร์บูดพฟึ่งหางการผลิตเขาฟึ้นฟันฟื้นฟันฟทั้งเลื่อนทั้งคืนดรดส่งสินค้าตลอดสาวสีส่สม,มงอยู่นครหลวงวิจันียั่งยืนแจ้ง่าเศรษฐกิจพวกเขาบททดถอยจะแก้อะไรข้าบเจ้าคือวะออการแก้นี่ แก่พวกกลุ่มคนหนึ่งนวยงานหนึ่งอยู่ขอดกลางอยู่ขั้นเมืองบบขั้นแขวงนีหรืออยู่ขั้นกระทรวงหนึ่งแก้ความผิดชอบของพนักงานจุนี้ต้องบังคับใส้กฎหมายกฎหมายมาด้วยรัฐกรเฮามีถ้าเฮ็ดหนุนี่หมา่กว่าโบถูกต้องแล้วหน่วยงานดังก่าวเอาเงินของหลักของประสาชนเข้ามาแล้วไปเลี้ยงให้เหลือเกลือกันให้อิม่มโบมาะสม